สวัสดีค่ะคุณลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นงาน Custom Enamel Pin นะคะ ที่เราได้รับแบบจากทางลูกค้านะคะ ก็คือลูกค้าจะส่งดีไซน์แบบมาให้กับทางเรา เพื่อที่จะทำการผลิตนะคะ อันนี้จะเป็น Lapel Pin แบบที่ด้านหลังเป็นแบบ magnet นะคะ ก็คือสามารถที่จะดูดติดกับวัสดุที่เป็นเหล็กได้นะคะ หรือติดกับตัวของตัว Lapel Pin ของตัวมันเองได้นั่นเองค่ะ ชิ้นงานของเราอันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ไซส์อยู่ที่ประมาณความสูงอยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ iron stamp ด้านหน้าจะเป็นแบบ hard enamel นะคะ ชิ้นงานของ hard enamel ก็จะมีความสวยหรูค่ะ เป็นแบบแนวเรียบนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจาก soft enamel นะคะ ก็จะสวยกันคนละแบบค่ะ อันนี้ก็จะดูค่อนข้างที่จะเรียบแล้วก็หรูนะคะ พอเราผลิตเสร็จเราก็จะใส่ซองพลาสติกแยกชิ้นให้กับลูกค้าแบบนี้นะคะ เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้ชิ้นงานสัมผัสเกิดรอยขีดข่วนบนชิ้นงานด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบ black nickel นะคะ Plating เป็นแบบ black nickel นะคะ อันนี้ลองโดนที่แสงแดดถ่ายให้ลูกค้าดูนะคะว่าชิ้นงานก็จะมีความสวยงามนะคะ เมื่อผลิตเสร็จเราก็จะใส่ถุงบรรจุแยกชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาบรรรวมใส่ถุงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ magnet อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเงินนะคะ หรือสี silver ซึ่งทางร้านของเราก็จะมีเป็นแบบทั้งสีเงินและสีทองขึ้นอยู่กับลูกค้าได้นะคะว่าชอบเป็นสีอะไรแจ้งกับทางเราได้นั่นเองค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ Line ID 0898959085 ขอบคุณมากค่ะ